ใบไม้ออกจากห้องเนี่ย
ถุงมือผู้ใดจุ่มอยู่ในน้ำพี่
กูดำบ่แซ่บก็เลย
เอาก็ฮีถิ่มด้วยแต่
ต้มไว้ ไปหาก่อน
ดำเป็นอยู่เด้อเห็นว่าก็ได้มามา <laughs> เป่าท้องว่าเห็นรถประแจมบีบแต่ปีกปีกใส่ไปเป็นป้ามาเราติดตาหลายมือเราว่าบ่ ตุ่มใส่อย่างเดียวเนาะกล้าเบิดเนี้ยบานเลย
โอ้ย ก็สิลกได้ตะละต้น
สามเตี๋ยสามฮือซี
สองสามน้อย
สามสี่ก็สร้างละตุ่มใส่อย่างเดียว
มามาเสาเว้าน้ำเด้อบัดนี้มาเว้าน้ำพี่น้องเอาเด้อ ดำเป็นวะเนี่ย พี่ปุ้ยอย่าดำทีหลาย
ที่จังไหนเบิ่งเปียง ข้างหน้าที่แต่ข้างหลังวะ
ศอกละต้นศอกละต้น ลอยน้ำกลนมาสามเอาเด้อผู้ใดอ่ะ
ดำหน้าคือกันกับป้าอ้อยนะบ่เคยดำหน้า
หาว่ากูเด้อ กูได้ลกกาก่อนไปโรงเรียนอยู่เด้อสมัยตะเกีย ว้ายเขียดดีนะ จึ๊บ อุ้ยเป็นตะเขียดดีนะหลายแถวอ้วนอ้วน
แต่เจอหลายตัวแล้วเราไม่ได้จับ
คือว่าเอาว้าอ้า ว่าได้ดำหน้าหรอก
ผู้น่ะกับคู่
<laughs> เขียดดีนะ ยังยัง เอาว่าเขียดดีนะไปเสียเขียดดีนะเนี่ยดำนาจับเขียดดีนาได้หมกเทียงพอดีพี่น้อง จึงลึงจึงลึงเขียดดีนาน้อย แท่งกระดังด่างได้จะคอยสิโดนบ่เนี่ย คอยสิปิวแวนบ่เนี่ยอย่าโดนเด้อ เขียดอีนาอ้วนจุปุจ้าเอประแจมมาบ้านเด้อสารคามถ่าเจ้าอยู่ ใส่พี่ตีปุ้ย ใส่คู่เตะ
แม่
หักขาวะ
หักตัวเนาะ
เอา
บอกแล้ว
ลูกเด้อ อ้วนอ้วนเนี่ย โอ้ย เย้อย่าดำหยาไปน้ำตัวพี่อาญา
หาแนวจับ
มันก็คือแดง มีเว้นไว้บ่
มาเด้อมาเด้อ พี่ปุ้ยตั้งกล้องแม่ให้ตรงๆหน่อยให้มันตรงที่ตรงลงไปเลยมันเฉียง มาเด้อมาเด้อไผสิดำหน้ามาเด้อ เต้นใส่พอง <laughs> กล้องคอยอยู่ใส่
ดึงมานะ ดึงอันนี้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 
จักอีหยัง ดินแกน
ซักอย่างลูกน้ำเต็มให้หน้าจะไปซักกระลองแต่
ดินเจียน
เขียนในน้ำไรปัน
อู้หัวแต่เห็นว่าเจ้าของดำขึ้นหลาย
ไอ้สันท่านใส่ถุงมือกดขังสี่เหลี่ยมเบิ่งย่างขามไปกดสี่เหลี่ยมข้างล่างเห็นบ่ขวามือเนี่ยข้างล่างสุดนั่น ไม้ข้างๆเห็นบ่อยู่ตรงหม่องจับขอโทรศัพท์มัน กดไฮไลท์สี่เหลี่ยมข้างล่างเห็นบ่ ข้างๆว่าแม่นข้างล่างแต่ว่ามันอยู่ล่างสุด
บ่เห็น
ไม่ใช่เดี๋ยวมองจับขอบมันไหมเห็นบ่
ขอบซ้ายขอบขวา
นั่นไหมสี่เหลี่ยมมันหื
ซ้ายขวา
ขวา
ขวาทางหุ่นเลย
เออเห็นบ่คุณ สี่เหลี่ยมน้อยๆคือจังอันนี้โทรศัพท์เครื่องอันนั้นหนังอันไหมเห็นบ่
เออ เออ